สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมนิกจาก Channel Nick Tanakrit นะฮะ แล้วก็เกม KartRider Rush Plus นั่นเองนะฮะ ในคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ทำ quest ท้าทายนั่นเองนะฮะ ในคลิปที่แล้วผมได้ทำ quest ท้าทายลงไปแล้วสำหรับ week นี้นะ ก็คือหาสมบัติใน map ที่เป็นรูปมือใช่ไหมนั่นก็คือ Handy Harbor นั่นเองนะฮะ ส่วนในคลิปนี้ยังเหลือการหาสมบัติอยู่อีกหนึ่งกล่องนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาหากันว่ามันอยู่ตรงไหน แต่ก่อนที่เราจะไปหาสมบัติกันเนี่ยสำหรับคนที่เข้ามาดูในช่องผมเป็นครั้งแรกนะ หรือว่าคนที่อาจจะเคยเข้ามาแล้ว แต่ยังไม่ได้กด subscribe รบกวนช่วยกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน notification เอาไว้ด้วยนะ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดนะครับผม แต่ถ้าเกิดเจอคนอื่นๆ เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการข้อมูลแบบนี้นะ รบกวนช่วยแชร์คลิปให้กับเพื่อนๆพวกนั้นด้วยนะครับ เพราะบางทีผมอาจจะตกหล่นนะ ผมอาจจะกระจายได้ไม่ไม่ทั่วถึงนะครับ รบกวนเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปทำ quest กันดีกว่าครับมา โอเค เราไปที่ quest นะ แล้วก็การท้าทายนะครับผม เนี่ยคลิปที่แล้วทำไปแล้วนะ ค้นหาสมบัตินะฮะ ส่วน quest อื่นๆไม่ได้มีอะไรมากมายครับ basic มากๆ ทุกคนทำได้หมดโดยที่แค่อ่านก็รู้แล้วว่าทำยังไงนะฮะ ค้นหาสมบัติที่ซ่อนอยู่บนหลังคาของ Rio นะฮะ ซึ่ง map นี้โชคดีครับ ไปที่โหมดความเร็วนะ แอล สาม ได้เลย เพราะ map นี้อยู่ใน แอล สาม นะครับ สร้างห้องผมปรับเป็นส่วนตัวนะครับ เพื่อไม่ให้คนอื่นมากวนนะฮะ เริ่มอัตโนมัติก็ปิด แล้วผมก็ add bot หนึ่งตัวครับ นี่นะครับ ไปที่ แอล สาม นะ จากนั้นเลื่อนลงมานะครับ นี่นะ ข้างๆกับ Handy Harbor เลยนะ map ที่แล้วก็เป็น แอล สาม เหมือนกัน ใครที่ยังไม่สอบ แอล สาม ไม่ได้สอบ แอล สอง ก็ทำได้นะฮะ Rio Downhill ครับ ปะไปค้นหาสมบัติกันเลยดีกว่า map นี้มีแค่หนึ่งรอบเท่านั้นครับ ซึ่งมันก็ไม่ต้องวิ่งให้มันเสียเวลาเยอะนะ เขาบอกว่าอยู่บนหลังคาของ Rio ใช่ไหม ผมว่าหลายๆคนน่าจะนึกออกแหละ เพราะว่า map นี้เราใช้หาตัวปลดล็อกของตัวนี้ของ Dino ใช่ไหม น่าจะ Dino หรือว่า Kitty นะ ผมไม่แน่ใจ แต่เราเล่น map นี้กันค่อนข้างบ่อยนะ น่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วว่าไอ้คำว่าบนหลังคาของ map เนี้ยมันอยู่ตรงไหน ซึ่งมันก็มีอยู่ที่เดียวแหละที่เราสามารถขึ้นไปบนหลังคาได้จริงปะตรงอื่นไม่ได้ พูดแค่นี้ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะฮะวิ่งกันยาวๆเลยครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนี่ยไอรายการใหม่ที่ผมทำมาเนี่ยกำลังจะปล่อยแล้วนะครับยังไงก็ฝากทุกคนเอาไว้ด้วยนะฮะสำหรับรายการใหม่นะครับ เป็นรายการช่องเกี่ยวกับภาษานะ แล้วถ้าเกิดมีคำแนะนำติชมยังไงก็ลงไว้ในคอมเมนต์เลยฮะ เดี๋ยวผมจะได้เอามาพิจารณาปรับปรุงแก้ไขให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ไม่ได้อยู่แถวนี้นะ มันไม่ได้อยู่แถวนี้ เรารู้กันดีฮะ การที่เราจะขึ้น โอ้โอ้โอ้ขับอะไรเนี่ย การที่เราจะขึ้นหลังคาได้มีอยู่ที่เดียวครับ ซึ่งไม่ได้อยู่ตรงนี้แน่นอนฮะ ถึงแล้วนะฮะ จะถึงแล้วนะฮะ ตรงนี้ผมว่าผมไม่ต้องไม่อยากจะรีบไปเร็วเลยไม่อยากพลาด นี่ขึ้นหลังคา อ่า เจอแล้วเห็นไหมฮะ ขึ้นหลังคา ขึ้นหลังคามา ลงจากผ้าใบมาปุ๊บ สุดท้ายก็เจอหลังคาเลยนะฮะ รับเลยปะ รับเลยนะ แล้วก็ไปครับ สบายๆฮะ เข้าเส้นชัย เรียบร้อยครับ ที่เหลือก็แค่ไปรับรางวัล quest เหมือนเดิมแค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน กดออกเลย กดออกเลย ใน week นี้นี่ quest ท้าทายไม่ไม่ท้าทายสมชื่อนะ อยากได้ยากกว่านี้นะครับ <laughs> แต่ทุกคนบอกว่าเอาง่ายๆมาก็ดีแล้ว ขี้เกียจมานั่งหากันใช่ไหมฮะ ออกเลย ไปรับ quest กันเลย อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ quest การท้าทาย เรียบร้อยผ่านแล้วนะฮะ รับเลยครับ แต้มฤดูกาลเพิ่มด้วยนะฮะ บัตรผ่านเพิ่มด้วย รับเดี๋ยวนี้ไปเลยแล้วกัน ไม่เสียเวลานะฮะ โอเค ก็ในคลิปนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ มีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ แล้วยังไงเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับคนที่ยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมอีกรอบนึงนะฮะ รบกวนช่วยกด subscribe กด like กดกระดิ่งแจ้งเตือน notification ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ